สวัสดีครับ มื้อนี้ ตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ประจำวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับมื้อนี้ตลาดงัวร้อยเอ็ดประจำวันที่ สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหกห้าปีหกเจ็ดเลยก็สิมาแล้ว อ่ะราคาสิงัวจะเป็นยังไง ติดตามเด้อ โอ้ตัวนี้แม่ของผู้ใดน้อนี่แม่ ของ ของห้อยบ่ครับ บาทนี่แม่เปิดไลฟ์ไปไหนเนี่ย
แปดสิบค่ะ
โอ้แปดสิบฮะท้องแล้ว
ท้องท้องสามเดือนกว่า ค่ะท้องแล้ว
ผสมผู้ใดล่ะ
ไอ
ผสมผู้ใด โอ้โอ้มีใบมีหลอดเนาะโอ้ตัวใหญ่พี่น้องแข้งขาหางน้ำเลี้ยงแล้วก็งาม บักเต็มที่เลยงัวเล่าหุ่นหนาเล่า อัน ตัวนี้มันเป็นพอมันผู้ใดตัวนี้
พอมันเป็นไอ ตัวมันเองอ่ะ
เออเออ
สติงเล่ค่ะ
อ๋อตัวมันสติงเล่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ผสม
ผสมขี้เอฟ
นี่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  เค เอฟ เค เอฟ หกแปดเนาะอ่า เค เอฟ หกแปดโอ้ เค เอฟ หกแปด สีนี่เลย
ค่ะ
อืม เค เอฟหกแปดเด้อพี่น้อง
ได้สามเดือนกว่าแล้วตรวจท้องแล้ว
ลูกแป้วโตนี่เป็นสติงเล่พี่น้องนี่เปิดแปดสิบเนาะ ต่อรองได้อีกต่างหากเนาะห้อยเนาะ แข้งขาแล้วก็งาม เสร็จนี่เลยนี่เลยลูกสติงเล่แต่ว่ามันเนี่ยตื่นกล่องจังน้อยเนาะนมซีเนาะ นี่อันผสมได้ยักเดือนหรอครับ
ได้สามเดือนกว่าแล้วค่ะ
อ่าสามเดือนกว่าแล้วอืม
ตรวจท้องแล้ว
ตัวท้องเดี๋ยวเนาะตัวท้องเรียบร้อยแล้ว โอ้สีงามแข้งขาหางเนาะหางกับลากดินเนาะเครื่องดำเนาะเครื่องดำอ๋อขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์หนึ่งอ่าโทรเช็คโทรถามหอยเพิ่นเด้อ อ่ามันยังกับว่ากันไปเนาะห้อยเนาะอืมงงวดเดินทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมจะจอกจะส่งยังโทรคุยกันทางโทรศัพท์จะจอกจะส่งยังคอยเว้ากันเนาะอืมเว้ากันราคาได้ก็เว้าไปขันว่า อยากสนใจง้อคอกเราก็สิมีอยู่เนาะอืมง้อคอกง้อฟาร์มเราก็สนใจสวัสดีครับห้อยเหลิม เป็นไงห้อยเหลิม นี่
สวัสดีค่ะ
เอาเว้ากัน นั่น
แปดสิบค่ะ
เอาแน่ ห้อยไพบุญก็สนใจเด้ฮะ อันนี้อีกแม่หนึ่งอ๋อสวัสดีครับอาจารย์ม่วนชนสเตชันเด้อนั่น <laughs> เอาให้อาจารย์ ยังแม่มาลิ ให้งัว
นี่ล่ะ
เด้
ขายให้อาจารย์
อาจารย์ไหน
นี่ล่ะยืนอยู่นี่
โอ้
หัวเมียลีนี่ล่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วเอาเรียบร้อยแล้วก็เลี้ยวไปแม่มาลิมื้อนี้เบิดแล้วตัวนี้บัดนี้ เบิดแล้วตัวบัดนี้
แม่มาลีบ่มีหยังเหลือแต่รอยยิ้ม
บ่ ยิ้มก็เปิดเองมั่งได้กันมาร้อยยิ้มก็ได้ <laughs> โว้นี่ แม่มาลีบ่ได้บ่ได้ทายให้เราซ้ำ อืมอืมอืมบ่ได้ทายเราแล้วเด้อ ง้อแม่มาลีตกเป็นของอาจารย์ซ้ำ อืมตกเป็นของอาจารย์ ไม่หยังล่ะอาจารย์นั่น
คำบางน้อมมามันไม่ได้น้อมเออกันมาได้บางน้อมอยู่
ไม่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
เปิดร้านมาได้ครับนี่
เปิดไปเจ็ดหมื่นเก้าครับ
เออเจ็ดหมื่นเก้าอันนี้งัวก็จากแม่มะลินะไม่ง่ายไกลดอก
แม่ลูก แม่ลูกแรกครับ
อ่าแม่ลูกแรกเนาะเออ
แม่นครับ แม่สูงร้อยหกสิบสองบวก
เออเออ เออร้อยหกสิบสองบวกเนาะนี่เนาะอืมเครื่องดำหางเงา
ครับผม เครื่องดำครับผู้มีตำหนิ
อืมมันมีตำหนิแล้ว ลูกลูกแรกบ่ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
อันนี้พอมันผู้ใดนี่ตัวนี้ตัว โอ้งัว พอมันผู้ใดตัวนี้
ลูกลูกสติงเล่เพิ่นว่าลูกสติงเล่ครับ
อ๋อลูกสติงเล่ ลูกสติงเล่เนาะลูกแรกอีกตั้งหากสูงร้อยหกอยู่เนาะอืมสูงร้อยหกแข้งขา แข้งขาเราก็งามนำเรื่องเราดี อืมนมซี นมซีเนาะอืม นมซี เขาแล้วก็นี่ เขาแล้วก็งามอยู่อ่ะขอเบอร์โทรเนี่ยอาจารย์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่ห้าห้าสอง
สี่ห้าห้าสอง
อยู่อำเภอธวัชบุรีครับ
เออถอดบุหรี่แล้วโทรเช็คโทรถามอาจารย์แล้วเนาะเออ
ครับครับ
อย่าสนใจก็อยู่ในคอกนี่ยังก็ว่ากันไปเนาะอืมอยู่ในคอกมียักโตมียังยังก็ว่ากันไปเออจัดจอกจัดทรงจังคอยบอกกันเนาะอาจารย์เนาะอ่ามันหมานเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผมได้ครับ
อืม แม่มะลิแม่บ้านทำไมท่านขายงัวแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะ อืมอาจารย์นวลชนเอาเต็มที่ได้อาจารย์เอา อีกแม่หนึ่งเนาะ เปิดร้านไปไหนเนาะตัวนี้ห้อย เปิดร้านไปไหนนี่
เปิดไว้ สี่สิบครับ
อ๋อสี่สิบสูงร้อย
ต่อรองได้ครับ
เออตัวรองเด็กต่างหากเนาะสูงร้อยห้าบวกเนาะแม่นปะ
ครับประมาณเลยครับ
เออประมาณร้อยห้าบวกอืม
แต่ว่าบริวัติมาก
อืม แม่นประมาณร้อยห้าละประมาณนี่งัวแข้งขาแล้วดีแล้วได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ได้ลูกกันตัวนึงครับ
ตัวหนึ่งแยกลูกเนาะแยกลูกแล้วเด้อนี่ พร้อมผสมไป พร้อมพร้อมผสม
ห้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะเออท้องว่างเด้อนี่เออเพิ่งแยกลูกออกวันต่อไปเออแข้งขาแล้วดีแข้งแล้วดีนำเลี้ยงแล้วดีมึงยก
แยกลูกออกครับ
นี่แหละ
ผมนั่นกับแม่นนะครับ
เฮ้ยตัวไหนนี่วะ
แม่นครับ
ตัวไหนเปิดร้านไปไหน
ตัวน้อยตัวน้อยอยากได้สามสิบเจ็ดครับ
เออสามเจ็ดพรผู้ใดแต่ตัวนั้น
ตัวน้อยบอกครับ
แมน
เออเคหกแปดครับ
อ๋อเคฟหกแปดอันตัวตัวนี้ตัวนี้แม่นมาแม่กับลูกเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ยกชุดตัวไหนยกชุดนี่
กันยกสุดกันเปิดได้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบสองเนาะยกชุดเจ็ดสิบสองพอ
ต่อรองได้อยู่ครับ
เออต่อรองได้พอมัน เค เอฟ เนาะ เค เอฟ หกแปดเนาะเออ สูงประมาณร้อยสี่บวกเนาะเออ แม่ตัวนี้สูงร้อยสี่บวกพี่น้อง สูงร้อยสี่บวก สูงร้อยสี่บวกอยู่เด่น บ่เข้าไปท้ายบ่ได้พี่น้อง ลูกกับตัวเมียเด้อนั่นน่ะตัวนี้น้อยนี่กับตัวเมียเด้อพี่น้องนี่ลูก เค เอฟ นี่ ตัวนี้กับตัวเมียเด้อนี่ ตัวเมีย ตัวเมีย เครื่องดำ อันนี้กับเครื่องดำคือกัน มีคนมาถามเราอยู่เด้ สูงร้อยสี่บวกอยู่ นี่ตัวนี้กับเครื่องดำพี่น้องตัวนี้กับเครื่องดำอยู่นี่โอ้เมียวแล้ว เอา อ๋อขอเบอร์โทรแน่ห้อย
แม่นนะครับผม
ฮะ
ผมนี่ก็แม่น
อันนี้คมนี่กับแมนคมนี่หลายมันเลยนี่
ผมนี่เปิดไว้ห้าสิบห้า
อันนี้ห้าสิบห้าเนาะเออคมนี่ห้าสิบห้าเด้อนี่ ห้าสิบห้าห้าสิบห้า นี่สูงร้อยสี่บวกพี่น้อง อันนี้ร้อยสี่บวกบวกสูงกว่าตัวนั้นแน่ อ่า
แม่ครับลูกแม่
ลูกตัวเมียคือกันอันนี้เราได้ลูกจักตัวนี่ตัวนี้
แรกลูกแรก
ลูกแรกคือกันโตโตต่อไปกับลูกแรกคือกันเนาะ
ตัวตัวนั้นลูกตัวสองครับ
อ๋อลูกสอง อ๋อขอเบอร์โทรในห้อย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหก
หกหก
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปดอ่าโทรเช็คโทรถามหอยเพิ่นเด้อ
ครับ
หามันยังก็ว่ากันไปเนาะบ่ยังก็โทรเช็คโทรถามเนาะการจะจอกจะส่งจังค่อยบอกกันเนาะ
ต่อรองได้ ครับผม
อืมต่อรองก็ต่อรองกันไปเลยกันราคา
จะเบื้องหน้าพ่อก็ได้นะครับ
เออไปเมืองในคอก็มีวันต่อไปให้มันยัง หาแน่ก็หาไปเนาะหน่อยเนาะเออมันมันเด้อหอยเอ้ยมันมันมันก็มาค้าขายง่วงกันจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ขายเนาะพอเนาะมันมันเด้อ ได้ดอกมันนั่นง่วคนก็สิ ปีใหม่พูนแม่มะลิก็ถือใบสัญญาย่างอ้อมแล้วก็สิเมียรถเป่าดิเพิ่น
กินบ่บ้านอย่างเงี้ย
เป้เพิ่นบ่ทันเมียง่ายพะนะ อ่ะโอ้มีแต่ตรงงาม อืมคนเมืองเราหลายเอาเมืองเมืองพอเมืองไปเมืองไปเอาเพิ่นเมืองอยู่กับว่าไปรบกวนเพิ่นพี่น้อง อืม อืม <laughs> นี่นี่ของสวัสดีครับพ่อหมัน โอ้พ่อมันผู้ใดล่ะตัวเนี่ย พ่อหมันพ่อมันผู้ใดเนี่ยตัวนี้
สามหนึ่งให้พอมัน
เคฟสามหนึ่ง
อืม
โอ้สี นี่เนาะเคฟสามหนึ่งเนาะสีดำ
ของแท้ละตาดีปีกหนีตรงๆสามหนึ่ง
ซ้ำอยู่ของแท้ เออตาปีผีตรงๆกันปะ
เออสามหนึ่งนี่
ตาปีเครื่องตรงๆอืม
หนีเป็ดเป็ดสามหนึ่ง
อืม โอ้ขาก็ใหญ่อยู่เลยเนาะนี่ขาก็ใส่ได้อยู่ เราได้ยักเดือนแล้วงวดตัวนี้
ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนี่แหละ
สิบสี่สิบห้าเดือนปีกว่าเนาะ
อ่าปีกว่า
สูงร้อยสามบวกเนาะเครื่องดำ เครื่องดำหาง หางก็เลยเข้าอยู่ หางก็เลยเข้าอยู่ หางก็เลยเข้าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ห้องเบ้เบ้เลย เบ้เบ้เลยบุญแข้งขา เปิดร้านได้ก่อน
เปิดหกสิบห้าครับ
หกสิบห้านี่หกสิบห้าเด้อนี่ต่อรองได้ตั้งหักปะนะ เออแน่ยังทันหรอ มียังมีก็มีคนมาย่องเราได้บาทนี่ <laughs> อืม เอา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  เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามมาตัวเช็คตัวถามหอยเพิ่นเด้อหอยหมานเนาะอ๋อมันมันมันก็ซื้อล่ะฮะตัวเช็คตัวถามน่ะมีคนสนใจเด้อ
ครับให้มานคือป่าผม
<laughs>
สมบูรณ์ป่า
ให้มันก็ซื้อนะอันนี้ชุดหนึ่งเนาะ นี่ก็โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่คือกันสูงร้อย หาอยู่ดอกเนาะถึงบ่ พอสูงร้อยห้าบวก บวกกติบวกพอดีงามๆนี่ ลูกบ่นี่เฮ้อเฮ้อก็ละโต
ตัวแม่สาวเบิด
อ๋อแม่สาวเบิด อันนี้แม่สาวเด้อนี่เด้อแม่สาว
ที่กับสาว
อืมแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนพอนี่
สี่หมื่น
ฮะสี่หมื่น สูงร้อย สามบวกเนาะ สามบวกสามแก่ๆเครื่องดำ เครื่องดำเด้อนี่เครื่องดำ นมซีนมซีเนาะเนาะพอเนาะ เออนมซี นมซี อืม ตัวนี้นมซีครบ ตัวนี้เด้ ตัวนี้สูงร้อย ห้าถึงปะถึงอยู่เนาะเออร้อยห้า
ตั้งแต่เราจะร้อยสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าเนาะสี่สิบบวก อืมแล้วลูกตัวนี้กับสาวกันเนาะนี่เนาะอืม
สาว
สาวคือกันเด้อนี่ อืม
ตัวยัง
โอ้แม่นอยู่หุ่นนมก็ยัง <laughs> เมื่อท่านมีผู้มาดูดของเราอยู่ อืม อืมนี่แหละ หลายไปไหนเปิดตัวนี้
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนี่ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดเด้อพี่น้องนี่ห้าสิบเจ็ด นี่นี่เอาขอเบอร์โทรเนี่ยพอ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งอ่าโทรเช็คก็ถามเด้อ
ครับ
เรื่องจัดจอกจัดทรงยังคอยบอกกันเนาะ
ครับ
ถ้าอยากหาอยู่คอกก็ยังโทรบอกกันเนาะพอเนาะพออยู่คอกแล้วก็มีอยู่เด้ เลี้ยงถือเอาแบบนี้แบบใดราคาหลายราคาเนาะพอเนาะ กันหานี่ก็อ่าติดต่อเราเด้อมันมันพอ หน่วยถึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้มีแต่ลูกงามๆเลยโอ้ทอกันไปเลยสามตัวนี่เนาะ <laughs> มั่วเจ้าไปเลยบ่ เอ๊ะมาทอกันดิเอาใส่กันด้วยเพียงนี้ <laughs> ไปน้ำกันเนี่ยอ๋อก็ละเจ้าอยู่ โอ้ของเจ้านี่สองเนาะ อันนี้มันพอผู้ใดนี่โอ้
ที่ไหว้ครับ
คืออยู่โอ้ปลาสีไว้ก็ยังสีแดงดีแท้ตัวนี้ไหม ลูกสีไว้พะนันนี่แต่ตัวผู้เด้อนี่เด้อเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์เนาะนี่เนาะ เอาอนาคต เปิดร้านมาไหนตัวนี้
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกลูกซี่ไว้เด้อนี่ลูกซี่ไว้ หกเดือนแข้งขาตั้งหากได้หกเดือนโอ้ต่างข้องามอันโตต่อไปนั่นดิ
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันหาตัวนี้สองหมื่นหกพันหาพอมันผู้ใด
สติงเล่ครับ
อ๋ออันนี้ลูกสติงเล่เนาะอ่านี่ลูกสติงเล่นี่อ่าลูกสติงเล่เล่เล่นี่ สามตัวนี่ทอกันเบิดโอ้มีมีผู้สาวผู้หนึ่งเนาะนี่เนาะมีผู้สาวหน่อยผู้หนึ่ง อ่ะขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งอ้าวโทรเช็คถามหอยเด้อผู้ใดอยากได้เป็นพอพันธุ์ไปเลี้ยงจังน้อยกับ ผสมได้นี่เนาะ <laughs> เลี้ยงจักปีสองปีนี่ก็ผสมได้ได้นี่งั้นมาล่ะผสมนี่ก็ทำเงินก็ได้ขึ้นแล้วราคาสำนี่เนาะวันนั้นเขาก็ยังปล่อยออกไปเนาะอ๋อมันมันห้อยมันมัน นี่กับแม่สาวหนึ่งเออเอาอาจารย์ม้วนชนเอาก้อนอาจารย์ม้วนชนผมเดี๋ยวผมนี่ดอก อาจารย์ม้วนชนโอ้นี่แม่บักเทิกบุญ ตัวนี้ก็งามพี่น้องเอายังเอาน้ำก้นตัวนี้ เอาชุดนี้กัน นี่ก็ นี่ก็อีกชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเอาตัวนี้กัน เอาน้องอาจารย์เลย อันนี้เปิดร้านไปไหนเนี่ยสาวน้อยเนี่ย
สี่หมื่นห้าครับพ่อ
ฮะ
สี่หมื่นห้า
อ่าสี่หมื่นห้าพันนะโอ้เขากับโบมีเนาะอืมราคางามๆสี่หมื่นห้าเลี้ยงบ่โดนกับแม่นแล้วดีเนาะ
ครับผมสีดีจังน้อยครับ
อืมเลี้ยงบ่โดนกับแม่นแล้วฮะ
สีมันดี
อืมสีดีสีเดียวกัน
ลูกสติงเล่นะครับ
นี่ลูกสติงเล่นี่พี่กับน้องกันนี่สองตัวนี้ครับตัวนี้เป็นพี่กับน้องกัน <laughs> สายเลือดเดียวกัน <laughs> เนาะก็คนละข้อกันแหละแต่ว่าก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะนี่เครื่องดำหางดี อืมสีได้ อืมอืม นี่เนาะอ๋อ ราคาเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าครับ
อ่าสี่หมื่นห้าเนาะต่อรองได้อีกต่างหากเนาะจะจอจะส่งจังคอยบอกกันเนาะห้อยเนาะเออขันบอกว่าราคาได้ขันว่าอยาก
ครับผม
อยากได้ ตัวนี้เฮ้ยเอาแม่มันก็สิมีหรอกตีเนาะเออแม่
แม่มันบ่มี <laughs>
ตีบ่มีว่าคือว่ามันแยกแม่มันมา
ครับ
อ๋อขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
สี่แปดสองสี่ครับ
สี่แปดสองสี่อ่าโทรเช็คโทรถามเด้อ มาแต่ใส่น้อหอย
บลบือครับ
อ๋อบริบือสารคามเนาะอ๋อมันมันห้อยมันมัน มันมันครับผม อ่ะนี่อีกชุดหนึ่งเนาะโอ้สีขาวนี่มัน แม่กับลูกวะนี่ขาวขาวแดงแดงนี่ อ่างัวแดงออกลูกขาวงาม นี่ ปาดขาวกับขาวอีดีเลยขาวแบบ ขาวแบบซ้ำกระดาษดับเบิลเอพวกนี้ <laughs> ซ้ำกระดาษพวกนี้พวกนั้นปาดตัวนี้ ลูกกระแดงบักคักเลยบาดนี่แดงซ้ำบ่แม่นลูกมันเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ว่าจังซี่มันซ้ำบ่แม่นนี่กันเป็นลูก
เลิกความหัวลูก
เออเออแม่นปะโอ้ แดงดีขาวดีขาวดีแดงดีชุดนี้เปิดร้านเลยห้อย
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันเด้อพอมันผู้ใดตัวนี้
แต่ครับมันบ่มีใบเลยบ่อยาก
อ๋ออ๋อบ่มีใบบ่อยากเว้าเนาะคันเว้าก็สิมีเกรดที่ดอกหน้ามันก็ได้อยู่อืมแข้งขา เราได้ลูกจักตัว
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกสูงร้อยสี่บวกเนาะอืมเครื่อง เครื่องแดงอืมเครื่องแดงแข้งขาหางเงาอยู่ อ่ะ อืม โอ้ละโอ้ละห้องเบ้เบ้อยู่พุ่น อ่ะขอเบอร์โทรหน่อยห้อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสอง
แปดสามสอง
ห้าสามสี่ห้า
ห้าสามยังก่อน
สี่ห้า
ห้าสามสี่ห้าอ่าโทรเช็คก็ถามเด้อเรียงจัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกันเนาะ
ครับผม
อืมกันว่ากันจัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกันการโทษคือถ้ามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ บ่ยั่งก็
สรุปก็ได้เอาแตะเมียก็ได้
เออบ่ยั่งก็เอาตัวเมียแยกก็ได้บ่เนาะกันบ่ยั่งก็
แม่ตะเมียห้องไว้สามสิบห้า
อืมสามสิบห้ากันบ่ยั่งก็หายไหมก็หายได้ดอกเนาะอ่ะมันมันห้อยมันมัน
ครับผม
อืมงัวหลายพี่น้อง นี่ชุดหนึ่งนะโอ้สามนี่แหม่ แยกบ่นี่ขายยังไงนี่ขายเป็นชุดยังไงนี่
แยกก็แยกขายเป็นชุดก็ขาย
อันไอ้แม่ให้แม่ลูกมัน
นี่เดี๋ยวชุดมันเฮี้ยงกันนี่นี่ละ
ตัวไหนเป็นแม่
นั่นละ
โดยเด่นรู้อยู่บ่ลูกมันน่ะ
เออลูกเถิก
นี่ลูกตัวผู้นี่นี่ตัวแม่แล้วได้ลูกแค่ตัวแม่ไงนี่
ในลูกตัวที่สอง
อืมเปิดไลฟ์ไปไหน
ห้าหมื่นสาม
ทั้งลูกเนาะ
ทั้งลูก
แล้วตัวนี้เด้ตัวนี้ตั้งหาก
ตัวนี้สามสิบสาม
อ่าสามสิบสามนี่ละ สามสิบสามสูงร้อยสี่บวกเนาะ
อ่า
เออร้อยสี่บวกเอาไ่ได้เข้าไปใกล้ดอกมันนั่นย่านบัก
ง่วงหลาย
ง่วมันหลายบักเกิดง่ายตีนี่เอาขอเบอร์โทรพอ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
อ่าโทรเช็คโทรถามเด้อมันยังก็ว่ากันไปเนาะ
อ่า แม่น
มันยังจัดจอกจัดทงยังค่อยเว้ากันเนาะ
อ่า
รับประกอบกาเขากาถอนเนาะพอเนาะ
อ่า
นั่นละอ๋อง่วงงามพี่น้อง ง่วงมาใส่เนาะหอยเอ้ย
คนซ้ายเขาเห็นละ
อ๋อพ่นไส้เนาะยังไงก็โทรเช็คโทรถามเราเลยอ่ามันมันหอยมันมันอ่ามันมัน โอ้ยไปกอดลงมาแต่ไปให้ง่วงเจ้า ฮะ ขายแล้วโอ้ยขายแล้วก็ไปหาจับอีก